พระอาจารย์ ทีนี้จะให้ดูอาการในนามทั้งสี่ให้มันชัดขึ้น เราจะได้รู้ว่ามันทำงานมันโยงกันอย่างไร หน้าที่มัน ใครว่าคนทำงานมันอยู่ห้าคนนี่ มันทำงานอะไรบ้าง หน้าที่มันแตกต่างอย่างไร อยากให้โยมละเอียดตรงนี้ ไม่ใช่เอาแต่ตัวรู้อย่างเดียว ตัวรู้เป็นนาม นั่นคือแค่วิญญาณตัวเดียว ตัวเห็นเป็นรูป ฉะนั้นวิญญาณจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยรูปเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่มีรูปวิญญาณไม่รู้ โยม คือถ้าเราไม่มีรูปมันก็อาศัย มันก็คือมันเกื้อกูลกันนะคะ กับนามมันเกื้อกูลกัน พระอาจารย์ จริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาโดยนามโดยละเอียดแล้ว เราจะเข้าใจการทำงานของมันเหมือนกับปฏิจจสมุปบาท รู้ว่าหน้าที่ของมัน หน้าที่ของรูปมันทำงานอะไรบ้าง ที่มาที่ไปที่อยู่ของมันมันมาจากไหน หน้าที่ของมันทำอะไร เหมือนเรา บริษัทนี่ทำงานกันอยู่ห้าคน มีผู้จัดการรองผู้จัดการมีพนักงานมีเลขามีอะไร ห้าคนนี่ แต่ละคนมีหน้าที่อะไร แบ่งหน้าที่กัน ให้ถูกแบบนั้น ห้าอาการของขันธ์ห้าหรือว่านามสี่ มันมีหน้าที่อย่างไหนบ้าง ไม่ใช่รู้แค่ผู้จัดการคนเดียว แต่เลขาเป็นรองผู้จัดการไม่รู้มันเลย มันทำงานอย่างไร ตัวผู้รู้นี้คือตัวผู้จัดการ กับคนที่สั่งก็คือเสมียนตัวเล็กๆที่ว่าเป็นนามเป็นรูปนั่นเอง แต่ผู้จัดการจะต้องสั่งงานต่อๆไป รองผู้จัดการจะต้องรู้อาการของมันทั้งหมด นามทั้งหมด อาตมายกตัวอย่างให้ฟัง รูปนี่ มันทำงานเกิดขึ้นโดยสภาวะของมัน แต่นี้เกิดขึ้นได้ เพราะมีเวทนา เราจึงรู้ได้ว่ามีรูปนี่เคลื่อนไหวไปต่างๆนานา เราไม่มีเวทนา เราไม่รู้เลยนะ ไม่รู้อะไร ไหวก็ไม่รู้ เพราะมีเวทนา น้ำหนักของมันอยู่เรียกว่าโผฏฐัพพะนี้ก็เป็นเวทนา สัมผัสโผฏฐัพพะในร่างกายจึงเป็นเวทนา ตัวสัญญาที่เราไปจำไว้ จำว่าอันนี้เป็นเวทนาเป็นแขนที่เคลื่อนไหวนี้ เพราะเราจำไว้แต่เด็กๆนี้ เรียกว่าสัญญา ความจำอาการของมันอย่างนี้ ไอ้ตัวสังขารจริงๆนี่ สังขารมันไม่มีความหมายอะไรเลย ตัวสังขารมันทำงานได้อย่างไร ตัวสังขารนี้มันทำงาน โดยไปหยิบสัญญามาเท่านั้นเอง ไปจำรูป ไปจำเสียง ไปจำกลิ่น ไปจำรส สัญญาในรูปก็คือตาเห็น แล้วก็สัญญาในรูปไว้ สัญญาในเสียงเราจึงจำเสียงได้ว่า เสียงนี้เป็นภาษานี้ สัญญาในรส รสหวาน รสมัน รสเปรี้ยว รสเค็ม อะไรต่างๆ สัญญาในกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นเหม็นเราจำได้ โดยสัญญาในกลิ่นสัญญาในกายแดดร้อนจึงว่าเออนี่อาการร้อนไปนั่งแอร์เย็นนี่ว่าสัมผัสในแอร์นี่เย็นนี่ก็สัญญาในกายมันเกิดขึ้นโดยสัญญาเกิดขึ้นจากวิญญาณทั้งหกนั่นเองมันจึงหมายไว้ทั้งหมด ไอ้ตัวสัญญานี่แหละมันจึงเป็นที่เครื่องมือในการทำงานของสังขารที่เข้าไปคิดหยิบมาต่อต่อต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์ต่อกันเป็นรูปเป็นภาพขึ้นมา ชิ้นหนึ่งก็ยังไม่เป็นรูปภาพ พอต่อแล้วเป็นรูปภาพขึ้นมาเลยชัดเจนขึ้นเหมือนม้วนหนังที่เขาฉายหนังเป็นฟิล์มฉายหนังขึ้นไปถ้ายังไม่ให้มันฉายมันจะแค่มีรูปรูปเดียวต่อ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 กันแต่พอหมุนปั๊บเอาไฟส่งไปมันหมุนไปวงจรของมันมันจะหมุนไปตอนนี้ภาพจะเคลื่อนไหวไปตลอดเวลา นั่นจึงเป็นเรื่องเป็นราว สังขารก็เหมือนกันที่ทำงานยกเรื่องราวต่างๆแม้แต่คำพูดนี่ยกมาทีละประโยคสัญญาในเสียงยกเสียงขึ้นมาต่อกันต่อต่อกันไปต่อจึงเป็นประโยคเรื่องราวความหมายยาวเป็นสมมุติที่ยาวไปหมด ฉะนั้นตัวสัญญากับตัวสังขารจึงต้องอาศัยกันทำงานซึ่งกันและกัน ที่อาตมายกให้ฟังถ้าโยมเข้าใจเดี๋ยวนี้โยมจะรู้กระบวนการของมันทั้งหมดเลยมันทำงานอย่างไรแล้วจะละเอียดในการเข้าใจมันแจ้งว่าที่มาที่ไปของมันอย่างไรมันจะไม่หลงมันทั้งหมด แล้วก็ไอ้ตัววิญญาณนี่วิญญาณก็เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองสัญญาก็เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองและตัวเวทนาก็เช่นกันเวทนาก็เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองมันจึงเป็นขบวนการที่ทำงานพร้อมกันหมดเลย โยมทั้งนี้ว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีสติใช่ไหมคะสัมปชัญญะและก็รู้เราเพียรทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่ประมาททำไปก็ได้อย่างไรก็ไปเรื่อยๆคือเราก็ไม่ไปคาดหวังว่าอะไรเป็นอะไรนะคะโยมก็น้อมรับ พระอาจารย์จริงๆแล้วปฏิบัติอย่างที่โยมปฏิบัติมาถูกทางไม่ต้องกังวลแล้วดีแล้วล่ะน่าอนุโมทนาทำไปเรื่อยๆ ถึงเวลามันเป็นปัจจตังโยมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจตังมันรู้ได้เฉพาะตนไม่มีใครรู้เห็นได้หรอกเรานั่นแหละจะเป็นผู้รู้เองทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครรู้แทนเราได้เป็นปัจจตังอัตตาหิทั้งนั้นแหละละอุปทานไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะรูปนามขันธ์ห้าก็ถือว่าพ้นทุกข์แล้วแต่การที่เข้าไปรู้ในสาระแก่นสารจะรู้มากก็พ้นทุกข์ได้รู้น้อยก็พ้นทุกข์ได้ จุดมุ่งหมายก็คือทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ทุกข์เพราะอุปทานขันธ์ห้านี่คือจบงาน โยมหมดหน้าที่พระอาจารย์ใช่ไหมล่ะไม่ทุกข์เพราะอุปทานขันธ์ห้านั้นจบงานแล้วแม้ในขณะที่ใช้อยู่ก็ไม่ทุกข์เพราะอุปทานขันธ์ห้าไม่ทุกข์เพราะอุปทานรูปนาม ในคิริมานนทสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้พระอานนท์ไปแสดงกับพระคิริมานนท์ที่นอนอาพาธอยู่นะพระองค์ไม่ได้แสดงอะไรมาก ให้ไปบอกพระคิริมานนท์ว่าให้จงดูรูปนามรูปนามไม่ได้บอกขันธ์ห้าด้วยนะให้ดูรูปดูนามรูปก็ดีนามก็ดีที่เป็นกุศลและอกุศล ให้เอารูปสัญญาขึ้นมาตั้งและนามสัญญาขึ้นมาตั้งให้เห็นรูปสัญญาเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนให้เห็นนามสัญญาให้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน พระคิริมานนท์พิจารณาอยู่นั้นในที่สุดก็สำเร็จพระอรหันต์ได้ตรงวางรูปนาม ท่านบอกว่าให้ปลงธุระเสียในรูปในนามในรูปสัญญาก็ดีในนามสัญญาก็ดีให้ปลงธุระเสียไม่เอารูปเอานามมาเป็นภาระของจิต ท่านก็ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ท่านก็ไม่ได้แสดงถึงขันธ์ห้าด้วยซ้ำไปไม่ได้แสดงเลยเพียงแต่รู้รูปรูปเกิดดับบังคับบัญชาไม่ได้นามเกิดดับบังคับบัญชาไม่ได้แค่นั้นแหละแล้วรูปเป็นทุกข์ด้วยนามเป็นทุกข์ด้วยรูปไม่ใช่ตัวตนด้วยนามก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยรูปเกิดดับนามเกิดดับรูปเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์รูปไม่ใช่ตัวตนนามไม่ใช่ตัวตนเห็นแจ้งจนชัดจริงๆก็ปล่อยวางก็ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์รู้แค่นั้นใช่ไหมล่ะมีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากรู้อะไรเป็นสมมุติหมดปัญญาก็ยังเป็นสมมุติธรรมทั้งหลายก็เป็นสมมุติเป็นแผนที่เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางให้เราได้เข้าไปรู้เฉยๆเป็นตัวบันไดให้เราขึ้นบ้านเฉยๆ สุดท้ายเราจะมาแบกบันไดยึดบันไดไว้ก็ไม่ได้ ต้องทิ้งบันได ตำราก็เช่นกัน เราจะแบกตำราไปไม่ได้เพราะตำราก็เป็นเครื่องหมายให้เราไปเรียนรู้เป็นสภาวะ วัดระดับเฉยๆว่าตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรตรงนี้เรียกว่าอะไรเหมือนแผนที่ที่เราเดินทางไปต่างจังหวัด กางแผนที่แล้วก็บอกไปตำบลนั้นหมู่บ้านนี้กิโลเมตรเท่านั้นกิโลเมตรเท่านี้ถนนสายโน้นถนนสายนี้ตำบลนั้นจังหวัดนี้ เราจะไปโน่นมานี่นี่คือแผนที่เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดจึงเป็นแผนที่เมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราก็ต้องวางแผนที่อันนี้ทิ้งด้วย